ตรวจตัวที่โคราชพอดีเจอหลาน ก็เลยบอกว่าเนี่ยน้าปวดไหล่หมอบอกว่าไหล่ติด ทีนี้ไหล่ติดทีนี้หลานก็เลยติดให้ตรงหัวไหล่ตรงนี้นะคะครึ่งแผ่น ครึ่งแผ่นก็นั่งประชุมไปประมาณ5 โมง รู้สึกว่าแขนที่ยกไม่ได้นะคะสองแขนเลยค่ะ ก็ยกขึ้นได้นะตอนนี้ก็ยกขึ้นได้แล้วนะคะ ทีนี้พอกลับบ้าน ตรงข้อนี้นะคะ ปวด สองข้างเลย สองข้างเลยทีนี้ก็เลยแปะนอนอยู่2 วัน ตอนนี้หายแล้วค่ะ ไม่ปวดเลยคือได้ค่ะยกได้
สุดยอดเลยครับสุดยอด
พอเสร็จแล้วแปะข้างหลังอีก นอนดูทีนี้มันเหมือนกับเรา ตื่นขึ้นไม่ปวดเลยค่ะขาแข้งนี้ไม่ปวดเลยนะคะเบาไปหมดเลยลุกขึ้นได้สบายเลย พอวันนี้จะมากรุงเทพก็เลยบอกให้หลานแปะข้างหลังให้หน่อย ตอนนี้ก็นั่งรถลงรถได้สบายเลยค่ะไม่ปวดหัวเข่าก็ไม่ปวดข้อก็ไม่ปวดนะคะ ถ้าอยากหาย
ครับ
ใช้แล้วบอกต่อนะคะ
ครับ
ค่ะ
ใช้ได้ผลเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ